จะทำยังไงกับตรงนี้ต่อไปดีนะ โห เริ่มมีสลามโผล่เข้ามาแล้วอ่ะ ทำยังไงดีล่ะ อ้าว แล้วพี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย พี่ฝน
เฮ้อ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 อยู่นี่อ่ะ
ฮะ ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเห็นยังเห็นยัง
อ้าว ยังไม่กลับมาจากเกาะเห็ดอีกเหรอ
นี่ไงกำลังวิ่งไป
มานี่ มานี่ มานี่เร็ว
นี่ไงกำลังไปปะโถเอ้ยแล้วปล่อยเราทิ้งไว้ที่ก่อเหตุที่มีแต่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะหมูป่าเหรอ
หมูป่าที่ไหน <laughs> วัวเห็ด
เออวัวเห็ดนั่นแหละ
เนี่ย ตอนนี้สลามของมาเกิดที่นี่แล้วนะ
มาเกิดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่อยู่ไง นี่
มาแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกว่าจะไปสำรวจตรงอื่นเพิ่มเติมสำหรับวันนี้นะ
สำรวจที่ไหนอ่ะ
เล็งไว้2ที่อ่ะ ที่แรกคือตรงนู้นน่ะ
นู่นน่ะนู่นไหนมองไม่เห็น
นู่นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะเขาจะมีแพะภูเขา แต่พี่เอกคิดว่าไม่น่าจะมีของอะไร นี่ ตรงที่น่าจะมีอยู่ตรงนี้พี่ฝน
ตรงนี้อะตรงไหน
นี่ มาอีกฝั่งหนึ่งตามมานี่เร็ว
กำลังตามไปตามไปนะตามไป
นี่ นู่นไง นู่นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ ดูดิ
เดี๋ยวสิปะโท
นี่ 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 ฟึบ
นั่นอะไรอ่ะ
มันเป็นเกาะลาวา ซึ่งมันมีหินที่ไปนรกได้อยู่อ่ะ
แล้วเราจะไปทำไมอ่ะนรกอ่ะ
ไม่ได้ไปนรก แต่พี่เอกสังเกตดูว่ามันมีแร่แปลกๆอยู่ด้วย แล้วก็เผลอๆอาจจะมีของไปกองอยู่แถวนั้นด้วยนะ
ของอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว อยู่ไหนเนี่ย
ทุกวันนี้เนี่ยของเต็มบ้านเนี่ยไม่มีที่จะเก็บแล้วจะเอาอะไรมาอีก
เนี่ย คือตรงเนี้ยมันแคบ โอ้โห มาอีกแล้ว
แคบตรงไหน
มันแคบอยู่พี่ฝนดูดิ
แคบตรงไหน
นี่ไงแคบ แล้วก็นี่สลาม สลาม
ตลาโอ้โหโอ้โหหลายกาด
สลาม ระวัง ระวัง ระวังนี่
หลายกาดเดี๋ยวเอาดาบก่อน
นี่ นี่แน่ นี่ นี่ เขาแตกตัว เขาแตกตัว
หลายกาดมากนี่
นี่ แตกตัว แตกตัว แตกตัว
ร้อยตัวเล็กจิ๋วก่อน
นี่ นี่แตกตั่ว
นี
เรียบร้อย นู่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ พอเราไปจะเจอผีดิบตอนกลางคืนใช่ป่ะ คราวเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราทำทางไปอ่ะ พี่เอกกำลังคิดอยู่อีกวิธีการนึงก็คือ เอาน้ำมาเทแล้วก็ไปทางนู้นน่ะนะ
น้ำมาเทตรงไหน
ปัญหาคือกระป๋องน้ำของพี่เอกมีอันเดียว
น้ำมาเทไหน
เอาน้ำไปเทเพื่อไปทางนู้นไง พี่ฝนมีกระป๋องน้ำไหม
แล้วมีน้ำที่ไหนล่ะ
ตอนนี้มันไม่มีน้ำไงตรงนี้เราเลยไปลำบากอ่ะ
แล้วจะเอามาจากไหนล่ะน้ำล่ะ
พี่ฝนกลับไปเอาน้ำมา หรือพี่เอกกลับไปเอาน้ำกันเนี่ย
ฮะ
แล้วเดี๋ยวเราต่อทางไปตรงนู้นก่อน
เอาแล้วแต่เลยยังหาทางกลับไปที่เดิมไม่ได้เลยให้เรากลับไปเอาของ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาสแลบวางไปก่อนแล้วกัน พี่เอกจะไปดูตรงนู้นก่อนอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอานะเดี๋ยวตามมานะตามมา นี่ตามมา
เดี๋ยวตามไปเองอ่ะไปเหอะ
ตามมาแน่นะ
ไปเหอะ
ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
ไปเหอะเดี๋ยวไปเอง
นี่เดี๋ยวพี่เอกเอาสแลบวางไปนี่ โอ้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 วางลำบาก พี่เอกว่าพี่เอกกลับไปเอาน้ำมาดีกว่า
โอ้เรื่องเยอะแท้
เดี๋ยวพี่เอกกลับไปเอาน้ำมาแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน
รออยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ย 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 มาแล้ว
เสียงอะไร
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาทางไหนเนี่ย
อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เดิม
ที่เดิมใช่เปล่า
ใช่แล้ว
นี่พี่เอกมาแล้วพี่ฝน
เอาแล้วเอามาถังเดียวเหรอ
2ถังเนี่ย2ถัง2ถัง
แล้วจะพอเหรอ
พอเดี๋ยวทำแบบนี้เอาเดี๋ยวก่อนนะเอาตรงไหนดี เดี๋ยวทำน้ำที่เขาเรียกว่าน้ำอนันต์น่ะ
น้ำไม่มีวันหมด
ถูกต้องเอาลงดินแล้วกันเนาะไม่เป็นไรมั้ง
ตรงนี้ไง
เนี่ยเดี๋ยวพี่เอกขอขุดแล้วก็ล้อมรั้วก่อนล้อมนี่ล้อมดินไว้อย่างงี้ ตึบตึบเอ้ยไม่ได้ใกล้เกิน
นี่เอา
ต้องอย่างนี้ต้องเป็น4ล็อกแบบนี้
พอไหม
4ล็อกแบบนี้ปุ๊บ แล้วพี่เอกก็เทน้ำใส่ลงไป
พอไหม
แล้วพี่เอกก็เทน้ำใส่ลงไปอีกฝั่งนึง
พอไหม
แล้วเสร็จแล้วเราก็ตักน้ำขึ้นมา
แล้วไงต่อ
แล้วเราก็ตักน้ำขึ้นมา
แล้วไงต่อ
เรามีเหลืออีกสักอันไหมอ้าวนี่มีอีกถังนึงใส่แล้วก็ตักน้ำขึ้นมา
แล้วไงต่อ
แล้วเราก็มาทำงี้นี่เราทำงี้
เอาไปเลยเอาไป
แน่เสร็จแล้วเราก็มายืนตรงนี้เลยนี่แล้วก็วางปั๊บลงไปว้า
แล้วไงโอ้โห
โอ้คนฉลาดเขาทำกันนี่
แล้วทำไมไม่ทำตั้งแต่แรก
ลืมพี่ฝน
โอ้
แล้วมีเทียนไหมมีเทียนไหม
เทียนเหรอ
พี่ฝนทำเทียนก่อนเดี๋ยวกลางคืนนี่เดี๋ยวยุ่ง
โอ้โห เรื่องเยอะอีกแล้ว
เดี๋ยวหลายเรื่องนะ
ทำเทียนทำไงอ่ะไม่มีเตาก็เตาอยู่ฝั่งนู้น
เตาไหน
เตาไง
เตาเหรอ
เอาไม้ลืม
เดี๋ยวไม่มีเตาเตาอยู่ตรงไหนอะ
เตามันไม่มีนี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะดำๆอ่ะ
ไม่มีถ่านเหรอพี่ฝนก็เอาไม้ยัดเข้าไปในเตาดิ
ก็มันไม่เดี๋ยวดิก็ดูมีเตาหรือเปล่า
เดี๋ยวทำเตาให้รอแป๊บหนึ่งเตาทำแป๊บเดียวแหละนี่ ทำเทียนไว้นะเดี๋ยวพี่เอกจะต่อทางไปตรงนู้นเพื่อความรวดเร็วของพวกเรา
เอาแล้วฉลาดน้อยมาตั้งนาน
ก็เพิ่งนึกออกว่ามันทำแบบนี้ <laughs> เพิ่งจะนึกออกอ่ะ
ฉลาดน้อยมาตั้งนานโอ้โห
มีน้องคนหนึ่งเขามาคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่เทน้ำลงไปแล้ววิ่งไปเลย
พี่ฉลาดน้อย
โอ้พี่นึกไม่ทันโทษที
อยากจะบอกว่าหัวสมองของเราเนี่ยเล็กมาก
<laughs> เอาละ เล็กมากเลยนะ นี่เลยพี่ฝนนี่โอ้มาเร็วมาเร็ว
อะไร โอ้โหยังไม่ได้ไม้เลย
แล้วก็เป็นทางที่แบบไปได้ง่ายมากนะจะบอกให้ดูดิ
ตามสบายเลยเดี๋ยว
งี้ก็ไม่ต้องกลัวจมลาวาแล้วด้วยจะบอกให้
คนคิดคิดไม่ออก
มาแล้วจริงๆเอามากระป๋องเดียวก็พอเนี่ย อึ๊บนี่วางลงไป เอ้ยเดี๋ยวพี่เอกนึกออกแล้วพี่ฝน
อะไรอีกอะ
พี่ฝนไม่ต้องเอาไม้ใส่เดี๋ยวพี่เอกเอาลาวาใส่ไว้ในกระป๋องให้
โอ้โหแล้ว สมองอันน้อยนี่ของพี่ฝนนี่ก็คิดไม่ได้หรอกนะแบบนั้นอ่ะ
เพิ่งจะได้เพิ่งจะรู้ว่ามันทำแบบนี้ได้เพิ่งนึกออก เมื่อกี้มึนอยู่เดี๋ยวใส่ท่อนไม้เข้าไปอีก14อัน เอาเผาไว้นะเดี๋ยวพี่เอกมา
เผาแล้ว
ฟึบนี่เรามีถังน้ำเราไม่ต้องกลัว เอ๊ะ น้ำเหลือทำไงอะ
แล้วไงอ่ะ
น้ำเหลือตรงเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็เทไป นี่ถือว่าอาบน้ำมาแล้วกันนะ นี่มานี่แล้วก็ไปทิ้งตรงนี้ นี่แล้วก็มาดึงน้ำนี่โอ้โห
โอ้สมองดี
รู้งี้เราทำงี้ต้องนานนะไปคราฟสแลบทำไม
คราฟทำไม
คราฟอยู่ตั้งนานทำแบบนี้ก็เสร็จเรื่องไปแล้วนี่ป่านนี้ไปได้ทุกเกาะแล้วนี่เนี่ย ไปดูเกาะนั้นกันเผื่อมีของพี่ฝนฮึบ อึ๊บนี่มา
ยังไปไม่ได้ก็บอกว่าให้เราทำไอ้นี่เราก็ทำอยู่
พี่ฝนต้องปักเทียนนะวิ่งไปสักพักต้องปักเทียนแล้วนะ ห่างกันสักประมาณ 7-8 ล็อกต้องปักแล้วไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวตัวอะไรโผล่มาคืนนี้ เฮ้ยคราวนี้เราวิ่งตามกันสบายเลยพี่ฝนไม่ต้องกลัวตกด้วย
เอาเลยตามสบาย
นี่วางเข้าไปนี่โอ้โหถังเดียวนี่เที่ยวทั่วไทยเลย จะถึงแล้วเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
อะไรนี่โวยวายจริงก็ยังไปไม่ถึงไหนเลย
มานี่ดิมาดูดิเนี่ยตัวอะไรไม่รู้
เดี๋ยวนี่พอโทรบอกให้ทำเทียนก็ทำอยู่เนี่ย
เอ้ยมันจะมืดแล้วเดี๋ยวก่อนเร็วเข้า
นี่ไงกำลังจะปัก
ปักมาเร็วปักมาเร็ว
วันหลังจะไปไหนมาไหนเนี่ยเตรียมของไว้ก่อน
อ้าวก็มันอยู่ตรงนี้มันไม่มีของมันต้องตัดเอาใหม่ มานี่เร็วพี่เอกเจอตัวอะไรก็ไม่รู้
กำลังปักเทียน
นั่นไง ตัวอะไรอยู่ในนรกแน่เลยพวกเนี้ย มาแล้วจ้า
มาแล้ว
อึ๊บ อึ๊บนี่เอามานี่ ช้าอย่างนี้ดีกว่านี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว
ปักไปเลยปักไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำเก็บไว้ก่อน กระโดดข้ามน้ำมา ดูดิมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่เอกเอาน้ำออกให้ เอาปักเทียนไว้
หมดแล้วเนี่ย
นี่เอาไปทางนู้นเอาไปทางนู้น หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
จะเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
จริงเหรอ
สว่างขนาดนี้จะเป็นไร
บางที creeper ก็โผล่มาได้ไง
หมดแล้ว
โหดูบ้านเราตรงนั้นดิพี่ฝน
ทำไมเหรอ
นู่นไง
โอ้สูงดีสวยนะ
เออสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
<laughs> สถาปนิกขั้นไหนก็ไม่รู้ต่อบล็อกเดียวได้บ้านขนาดนั้น
ส่งออกแนวเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไหน
มาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวเรากราดโผล่มาได้ยังไงอะ เฮ้ยอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังนั่นไง
มันเป็นฟิลของนรกไงแล้วเขาก็เลยโผล่ขึ้นมาได้ เดี๋ยวเตรียมดาบเตรียมดาบ ตกใจหมดเลยอะ
ตกใจเรื่องอะไร
อยู่ดีเขาก็โผล่มาเขาพ่นไฟใส่เราได้นะ ดูก่อนนะเขาจะทำอะไรเราไหม
เขาไม่ทำอะไรเราหรอก
จริงเปล่า
เอาขึ้นไปเลยเร็วๆเข้า
จริงนะ
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเขาไม่ทำอะไรเราจริงนะ
เฮ้ยมีทอง
มีทองด้วยเหรอ เฮ้ยโยน
มีทอง
มีทองอู้
เฮ้ยใครอ่ะ
ไหน
ใครยิงเรา
เขาเปล่า
ใครยิงเราดังตึบ
การ์ดไงอ๋อไม่ได้ยิงหรอกพี่ฝนเหยียบนี่ไง
เหยียบอะไรอ่ะ
เหยียบไอ้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วหมู
เฮ้ยเฮ้ยเขายิงเขายิง
โอ้โห หมูเต็มเลย
โอ้โหหมูเต็มเลยเฮือเฮือ
หมูหนีหนีหนีเร็วหนีเร็ว
เฮ้ยแล้วหมูมาทำอะไรตรงนี้เพียบเลยเนี่ย
ไม่รู้โอ้
อย่าไปยุ่งกับเขานะ
ไม่ได้ยุ่งไม่ได้ยุ่ง อยู่เฉยๆยิงมาแล้วเติมนั่นแล้วเติมเลย
ยุ่งผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะ นี่ไงเขายิงเราจริงด้วยอ่ะ
ยิงเลยโอ้โหแม่นด้วย
โอ้เขายิงเราอ่ะเดี๋ยวพี่เอกจะลองตีดูนะไม่ยิงนี่ตีไม่โดนโอ้โหโดนไฟอ่ะ
แม่นด้วยตีกลับไปได้ไหม
ลองดูดิ
นี่ตีได้เลย <laughs> มา กันหน่อย
ตีเป็นไม้เบสบอลนะ
มาสู้กันหน่อย ตีกลับไปตีกลับไป
ไม่โดนไม่โดน
โดนไหมโดนไหม ตีกลับไป
<laughs> นี่แน่ไปไหนแล้ว
หายไปแล้ว
หายไปแล้วอ่ะ โอ้นี่เรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
โอ้
ถ้าเราสู้เนี่ยเราสู้ไม่ไหวอ่ะ เป็นแหล่งเก็บทองชั้นดีมากเลยนะตรงเนี้ย
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
น่ะ
นั่นน่ะเหรอนี่แหละที่พี่เอกบอกให้มาดูเนี่ย ตัวนี้เขาอยู่ในนรกไง
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนเร็ว
เฮ้ยลูกหมูลูกหมู
ลูกหมูเขาจะจัดการเราป่ะ
ลูกหมูพี่ฝนลูกหมูวิ่งตามพี่ฝนขึ้นไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเราไป
ลูกหมูจะตีเราไหม
ดูของนี่กัน
โหเพียบเลยอ่ะ
โอ้โหนี่แบบชุมชนหมู เราเข้าไปจะดีใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะขอเติมพลังแป๊บหนึ่ง <laughs> น่ากลัว
ปักไฟให้ละ
พี่ฝนมานี้ดิ
นี่ไงกำลังไป
เฮ้ยเฮ้ยกอง
กองอะไร
ทุกคน กอง
กองอะไร
อยู่ตรงนั้นตรงนั้นอย่าไปเหยียบเขานะอย่าไปโดนเขาค่อยๆลงค่อยๆลง
โอ้
มาเร็วมาเร็ว เพื่อนเพื่อนหลบหน่อยเราไม่ได้ทำร้ายนาย ฉันเห็นกองเหยียบไอ้นี่แล้วมันสะดุ้ง
เต็มเลย
นี่ถ้าเราโดนไล่นี่เราเรียบร้อยเลยเนี่ย
เอาเข้าไปเก็บมา
ใจเย็นเพื่อน ฉันไม่ได้ทำร้ายนายฉันแค่มาดูกล่องเฉยๆ
ได้อะไร
พี่ฝนกล่องนี้ต้องมีของดีแน่นอน
เอาเปิดสักที
นี่ไงเปิดฟึบโอ้โห
ได้อะไรมา
นี่มันทอง
ได้ทองเลยเหรอ
ทอง โอ้ทอง
โอ้ไม่ต้องขุดด้วย
ไม่ต้องขุดด้วยโอ้ทองทองโอ้ของเต็มเลย
โอ้นี่เขามีเกาะทองด้วย
แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ สมุด Enchant Book Soul of Speed
หนังสือนิทาน
3 หนังสือที่ทำให้เราสามารถ ตีกับอาวุธหรือชุดเกราะแล้วก็จะมี speed เพิ่มต้อง3เนี่ย
โอ้งั้นอย่างนี้เราก็หยิบมาแล้วกลับบ้านเราก่อนดีกว่า
พี่เอกคิดว่าเราควรกลับบ้านก่อนไม่ควรอยู่ตรงนี้แต่ก่อนอื่นพี่เอกอยากลงไปดูตัวเนี้ย ตัวนี้มันคืออะไรอ่ะ เราคุยกับเขาได้ไหมเอาแครอทให้กินได้ไหมเขาจะกินไหม
กินแครอทเหรอ
ไม่รู้เพื่อนเราแครอทมาให้เอาไหมอ่ะ
เขาไม่กินเนี่ย
เขาไม่กินน่ะ
ฟางข้าวให้ฟางข้าว
เขา แล้วเขากินอะไรอ่ะ
เอาฟางข้าว ฟางข้าวก็ไม่กิน
ไม่ตามใช่ไหม Magma block Nether quartz เอา Nether quartz ให้เขาจะเอาไหม ไม่เอา เขากินอะไรอ่ะ เราเลี้ยงเขาได้ไหมเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้ร้อนร้อน
เขาไม่เอาอะไรเลยพี่ฝน ทำไงดีอ่ะ งั้นเรากลับกันก่อนดีกว่า มืดขนาดนี้น่ากลัวใช่ไหม
ใช่ใช่มืดมาก
โอ้ บรรยากาศวังเวงน่ากลัวด้วยข้างหลังอะดูดิ
มาเร็วๆดิขึ้นมา
โอ้เอาไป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  นำไปดีๆนะ เราจะไม่ทุบอะไร เพราะว่าเสี่ยงต่อการโดน
นู่นนู่นฝั่งนู้น
เราต้องกลับทางไหนอะ
ฝั่งนู้นไงข้างหน้านู่น
งั้นไหนๆก็มาละ เราไปทางนู้นกันเลยดีกว่า
ทางนู้นทางไหน
นู่นไง เรามีเกาะอยู่พี่ฝน
เออเอาไปเลย
ไหนๆก็ไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยอ้อมกลับบ้านเราตรงนู้น เฮ้ยเพื่อนหลบหน่อย เพื่อนหลบนะ เราไปแล้วนะเพื่อน นี่
โอ้โหเป็นแผ่นเลย
ดีไหม ง่าย เดินสะดวก เนี่ยถังเดียวอยู่ยาวเลยพี่ฝน
เอาไปเลยไปเลยไปต่อ
มืดอะ เดี๋ยวมองไม่เห็น เฮ้ย
ไม่มีไฟแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว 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 พี่เอกมองไม่เห็นว่ามันต้องดึงตรงไหนขึ้น เจอแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะท่องเที่ยวกันวันนี้ นั่นตัวอะไรอ่ะ ขอซูมดูหน่อยนะอ๋อ
ตัวไหนอีกอะ ตัวเดิมไง
เขายืนกันเยอะไง
เอาไปเร็วๆเข้าวางเวงเหลือเกิน
กำลังไป กำลังไป ใจเย็นดิ
ต้องมองหน้ามองหลังมองข้างมองข้างบนมองทุกสิ่งทุกอย่างมองตาหลังไม่มีด้วย
พี่ฝนมองการ์ดไว้นะ เผื่อเขาโผล่มาอีก
ไม่มีแล้วไปแล้ว
จริงอ่ะ โดนเราตีใส่เข้าไปถึงกับหนีเลย ตีเป็นไม้เบสบอลเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว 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 ฮึบ มา ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ แล้วก็วางปุ๊บ
มีสลามด้วย
มีสลามมาเกิดเหรอ
อ๋อสลามสีนั่นน่ะ
สีไหนอะ
สลามนั่นน่ะ
สลามแมกมาเหรอ
สลาม เออ
เดี๋ยว เอาน้ำก่อน ไหนอะสลามแมกมา
นี่ไง
โห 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 สลามแมกมา เฮ้ย หรูหรา
เออสวย
นี่เรา ถ้าเราตีเขาของจะตกอะเนาะ เดี๋ยวค่อยหาทางมาจัดการพวกนี้ทีหลัง เราไปตรงอื่นกันดีกว่ามาเร็ว
กลับบ้านเราก่อน
อยากกลับบ้านนะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอกขอแวะสำรวจตรงนั้นก่อนพี่ฝน นี่ ปึ๊บ มาเลย มาเลย อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ตามมา ตามมา
ไปเร็วๆเข้าไปยาวๆเลย
กำลังยาวอยู่ ข้างหลังเขาไม่มีตัวอะไรมาจัดการเราเหรอ
ไม่มี
เออ แปลกดีนะ หรือว่ามันสว่างแบบนี้ ก็เลยไม่มี นี่ คราวนี้เราก็รวมแผ่นดินได้แล้วทีเนี้ย
นี้ก็ ไม่ต้องมีมาแล้วเราวะ
เออ พี่เอกกะว่าจะรวมแผ่นดินเอา นะ เราเทๆไปเงี้ย เราก็วิ่งได้ละ เออ เพิ่งรู้มาก่อน ว่าเราทำแบบนี้ก็ได้
ไม่รู้มาก่อนต่างหาก
คือรู้แหละว่ามันเทได้ แต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าต้องเทอย่างนี้ไง
เออ
เอาละ ข้างหลังไม่ตามมานะ มันน่าหวาดเสียว มาเร็ว โดยเฉพาะตัวนั้นน่ะ ตัวสลามอ่ะ
ไปเร็วๆจะถึงแล้วนิดเดียว
พี่ฝนข้างบนนั่นน่ะ ไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ
ดวงจันทร์ไงทำไมเหรอ
ไม่ค่อยดีแล้วพี่เอกเห็
เห็นอะไรอ่ะ
นคนคุ้นเคย
UFO เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ช่วงนี้ UFO กำลังดังมากเลย
โอ้โห
ไม่รู้มีจริงเปล่า
ถ้าเราขึ้นเกาะตอนนี้เราตุยแน่นอน
พี่เอกเคยเห็น UFO ไหม
พี่เอกไม่เคยเห็น UFO
เหรอ
เออ โอ้โหน่ากลัวมาก ถ้าเราไปถึงตอนนี้เราต้องโดนแน่เลยพี่ฝน ต้องรอเช้าก่อนน่ะ ทำไงอ่ะเขาจะตามเรามาไหม
ใครตามมา
ข้างบนมีครบเซตเลยนะ
แล้วเราจะไปทำไมอ่ะ
ตอนแรกพี่เอกว่าจะไปดูเฉยๆ
เราก็ยืนดูลาดเราตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยเข้าไปก็แล้วกัน
เอ้า ดูสลามหรือสลามเขาตกน้ำไปแล้วอ่ะไม่ใช่ตกน้ำตกลาวา
เดี๋ยว อย่าเข้าไปถ้าเราเข้าไปนี่ตุยนะ
ไหนอ่ะ
ตุยนะข้างหน้านี้เต็มเลยนะ
ใครตุย ใช่เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
เฮ้ยมีนี่ด้วย
ข้างหน้านี่เต็มเลย
มีต้นกระบองเพชรด้วยอยากได้
เราหยุดตรงนี้กันก่อนดูลาดราวแล้วให้เช้าก่อนดีกว่าทุกคน
หยุดตรงนี้รอให้เช้าอ่ะนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอเคงั้นหยุดรอให้เช้าก็เช้าพี่ฝน
หน้าเพียบเลยเห็นเปล่า
โอ้โห ไม่ใช่แค่นั้นนะดิพ่อมด ก็มี โอ้โห มีครบทุกอย่างอยู่ที่เดียวกันหมด
เราจะต้องมีอาวุธครบมือมีอุปกรณ์เสริมหลายอย่างเดี๋ยวเราไปเก็บของแล้วก็มาพัฒนา
ได้
ต่อ <laughs>
พี่เอกว่าเราแบบอย่างนี้ได้ไหม
อะไร
เราแบบไปตีคุณหมูแล้วก็วิ่งมานี่ได้ไหม
อ๋อให้เขามาตีกันเองเหรอ
อาจจะไม่ได้นะอาจจะไม่ผ่าน
เดี๋ยวเราไว้คราวหน้าดีกว่าวันนี้เราพักก่อน
โอ้ เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาบุกรังตรงนี้กันใหม่นะทุกคนเดี๋ยวต้องไปหาวิธีการด้วยว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะอ้าวไฟหมดเหรอ
ฮะอ๋อ
ไฟดับ
เดี๋ยวจุดให้
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้พี่เอกกับพี่ฝนก็ต้องไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุยพูดไม่ทันเหนื่อย
จะหมดลมเลย <laughs>